งานของครูเป็นงานพิเศษ ผิดแปลกกว่างานอื่นๆ กล่าวในแง่หนึ่งที่สำคัญ ก็คือว่า ครูจะหวังผลตอบแทนเป็นยศศักดิ์ความร่ำรวย หรือประโยชน์ทางวัตถุเป็นที่ตั้งไม่ได้ ผลได้ส่วนสำคัญจะเป็นผลทางใจ ซึ่งผู้เป็นครูแท้ก็พึงใจและภูมิใจอยู่แล้ว พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช พระราชทานแก่ครูอาวุโส 9 ตุลาคม พุทธศักราช 2516
ด้วยสัจจะที่ฉันปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตาม
เรียนท่านผู้บริหารสถานศึกษา ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา เพื่อนร่วมวิชาชีพ ในวาระโอกาสวันอันทรงเกียรติเกษียณอายุราชการ สู่เส้นชัยวัยเกษียณ ความภาคเพียรที่ภาคภูมิในวันนี้ ถือเป็นวันแห่งคุณค่าของการอุทิศตนในการรับราชการ ท่านได้ผ่านการทำงานและประสบการณ์ต่างๆ ทั้งมีความสุข ความยากลำบากปะปนกันไป จนอายุครบ 60 ปี ซึ่งเวลาต่อจากนี้จะเป็นช่วงเวลาที่ผู้เกษียณอายุราชการ จะได้ใช้ชีวิตอยู่กับครอบครัว ลูกหลาน และทำสิ่งที่ตนต้องการ ที่เป็นประโยชน์ต่อตนเอง และผู้อื่นอย่างมีความสุข ทั้งนี้ คุณความดีที่ทุกคนได้ปฏิบัติหน้าที่ และทำงานเพื่อเด็ก ประชาชน ประเทศชาติ ด้วยความขยันหมั่นเพียร ซื่อสัตย์สุจริต ทุ่มเทเสียสละ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา จะเป็นบุญกุศลทำให้ทุกคนมีความสุขอย่างยั่งยืน พร้อมกันนั้น ขอให้ผู้เกษียณอายุราชการทุกคน ได้ดูแลสุขภาพให้แข็งแรง พร้อมกับพัฒนาตนเอง ให้ทันการเปลี่ยนแปลง และสถานการณ์ที่เกิดขึ้น อย่างไรก็ตาม แม้ทุกคนจะเกษียณอายุราชการไปแล้ว แต่พวกเรายังเป็นพี่ เป็นน้อง เป็นครอบครัวเดียวกัน และสิ่งเหล่านี้จะเป็นความภาคภูมิใจที่ติดตัวตลอดไป สุดท้ายนี้ ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงดลบันดาลให้ทุกท่านและครอบครัวประสบแต่ความสุข ด้วยจตุรพิธพรชัย สมบูรณ์พูนสุขในสิ่งที่ปรารถนาทุกประการ
คำขวัญอำเภอน้ำยืน ดินแดนสามเหลี่ยมมรกต คีรีบรรพตศากยมุนี มากมีพืชเศรษฐกิจ ถิ่นสถิตนารายณ์บรรทมสินธุ์ ช่องอานม้าสู่อินโดจีน ยนถิ่นกุ้งเดินขบวน งามล้วนวัฒนธรรม
ด้วยสัจจะที่ฉันปฏิญาณ
ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ในเขตอำเภอน้ำยืน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขต 5 มีผู้เกษียณอายุราชการ ประจำปีงบประมาณ 2566 รวมทั้งสิ้น 21 คน ดังรายนามต่อไปนี้ 1. นายสุนทร มะลัย ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านนาสามัคคี วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ บรรจุเข้ารับราชการครูครั้งแรก เมื่อวันที่ 1 เดือนกันยายน พุทธศักราช 2530 ที่โรงเรียนบ้านหนองขอน ตำบลโดมประดิษฐ์ อำเภอน้ำยืน จังหวัดอุบลราชธานี คติพจน์ในการทำงาน เราเป็นครู 2. นายจรัส ชูภูล ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านยางใหญ่ วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ บรรจุเข้ารับราชการครูครั้งแรก เมื่อวันที่ 10 เดือนมิถุนายน พุทธศักราช 2529 ที่โรงเรียนบ้านโนนสวรรค์ อำเภอเดชอุดม จังหวัดอุบลราชธานี คติพจน์ในการทำงาน ทำในสิ่งที่ตัวเองชอบ แล้วชีวิตจะมีความสุข 3. นายอุดร เสนานนท์ ตำแหน่งครู รักษาราชการแทนผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเก่าขาม วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ เคยดำรงตำแหน่ง อกคศ. เขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขต 5 เมื่อปีพุทธศักราช 2557 บรรจุเข้ารับราชการครูครั้งแรก เมื่อวันที่ 2 เดือนสิงหาคม พุทธศักราช 2525 ที่โรงเรียนบ้านดอนโมก ตำบลไพบูลย์ อำเภอน้ำขุ่น จังหวัดอุบลราชธานี คติพจน์ในการทำงาน ทำหน้าที่ให้ดีที่สุด 4. นายสมพงษ์ วงศาบุตร ตำแหน่งครู รักษาราชการแทนผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านจันลา วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ บรรจุเข้ารับราชการครูครั้งแรก เมื่อวันที่ 18 เดือนพฤษภาคม พุทธศักราช 2525 ที่โรงเรียนบ้านแค่ด่อน ตำบลโดมประดิษฐ์ อำเภอน้ำยืน จังหวัดอุบลราชธานี คติพจน์ในการทำงาน คิดดี ทำดี รับผิดชอบหน้าที่ เพื่อประโยชน์ส่วนรวม 5. นายทองศูนย์ เครือคุณ ตำแหน่งครู รักษาราชการแทนผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองทับ วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ บรรจุเข้ารับราชการครูครั้งแรก เมื่อวันที่ 1 เดือนกันยายน พุทธศักราช 2525 ที่โรงเรียนบ้านตาแก อำเภอประโคนชัย จังหวัดบุรีรัมย์ คติพจน์ในการทำงาน ทำวันนี้ให้ดีที่สุด 6. นางรุ่งกาญจน์ จันทา ตำแหน่งครู วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนน้ำยืน บรรจุเข้ารับราชการครูครั้งแรก เมื่อวันที่ 1 เดือนกันยายน พุทธศักราช 2531 ที่โรงเรียนบ้านโพนทอง ตำบลโดมประดิษฐ์ อำเภอน้ำยืน จังหวัดอุบลราชธานี คติพจน์ในการทำงาน ทำวันนี้ให้ดีที่สุด 7. นางจรัญดา ยิ่งยง ตำแหน่งครู วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนน้ำยืน บรรจุเข้ารับราชการครูครั้งแรก เมื่อวันที่ 10 เดือนมิถุนายน พุทธศักราช 2529 ที่โรงเรียนบ้านค้อ ตำบลโซง อำเภอน้ำยืน จังหวัดอุบลราชธานี คติพจน์ในการทำงาน ชีวิตที่ผ่านมาคือครู ชีวิตที่เหลืออยู่คือโอกาส 8. นายบุญเพ็งเขตคำ ตำแหน่งครู วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนเจริญศึกษา บรรจุเข้ารับราชการครูครั้งแรก เมื่อวันที่ 18 เดือนพฤษภาคม พุทธศักราช 2525 ที่โรงเรียนบ้านหนองหัวลิง อำเภอน้ำขุ่น จังหวัดอุบลราชธานี คติพจน์ในการทำงาน อัตตาหิ อัตตโนนาโถ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน 9. นางขวัญพัฒน์ รัตนอารีพร ตำแหน่งครู วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านโซง บรรจุเข้ารับราชการครูครั้งแรก เมื่อวันที่ 18 เดือนพฤษภาคม พุทธศักราช 2525 ที่โรงเรียนบ้านหนองดุม อำเภอน้ำขุ่น จังหวัดอุบลราชธานี คติพจน์ในการทำงาน ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว 10. นางสาวสิริการภาคเพียร ตำแหน่งครู วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านค้อ บรรจุเข้ารับราชการครูครั้งแรก เมื่อวันที่ 1 เดือนตุลาคม พุทธศักราช 2547 ที่โรงเรียนบ้านค้อ ตำบลโซง อำเภอน้ำยืน จังหวัดอุบลราชธานี คติพจน์ในการทำงาน ทะเลยังมีคลื่น ชีวิตราบรื่นต้องผ่านอุปสรรค 11. นายสมหมาย สมผิว ตำแหน่งครู วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านตาโม บรรจุเข้ารับราชการครูครั้งแรก เมื่อวันที่ 17 เดือนมกราคม พุทธศักราช 2526 ที่โรงเรียนบ้านตาโม ตำบลโซง อำเภอน้ำยืน จังหวัดอุบลราชธานี คติพจน์ในการทำงาน ทำอย่างไรได้เช่นนั้น 12. นางนิลพันธ์ สมผิว ตำแหน่งครู วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านตาโม บรรจุเข้ารับราชการครูครั้งแรก เมื่อวันที่ 1 เดือนกุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2531 ที่โรงเรียนบ้านตาโม ตำบลโซง อำเภอน้ำยืน จังหวัดอุบลราชธานี คติพจน์ในการทำงาน ทำปัจจุบันให้ดีที่สุด 13 นางธมลวรรณ ยานิพันธ์ ตำแหน่งครู วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนน้ำยืน บรรจุเข้ารับราชการครูครั้งแรก เมื่อวันที่ 12 เดือนกรกฎาคม พุทธศักราช 2532 ที่โรงเรียนรามคำแหงอนุสรณ์ 11 บ้านม่วง อำเภอกันทรลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษ คติพจน์ในการทำงาน ฉันจะทำหน้าที่ครูให้ดีที่สุดจนวันสุดท้าย 14 นางชนทิชาสายเนตร ตำแหน่งครู วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านดงกระชู บรรจุเข้ารับราชการครูครั้งแรกเมื่อวันที่ 1 เดือนมิถุนายน พุทธศักราช 2527 ที่โรงเรียนบ้านดงกระชู ตำบลยางใหญ่ อำเภอน้ำยืน จังหวัดอุบลราชธานี คติพจน์ในการทำงาน ภูมิใจที่ได้เป็นครู กตัญญูต่อหน้าที่ ทำความดีเพื่อชาติไทย 15 นางอรประภา พรหมรัตน์ ตำแหน่งครู วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านซำหวาย บรรจุเข้ารับราชการครูครั้งแรก เมื่อวันที่ 25 เดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช 2536 ที่โรงเรียนบ้านซำหวาย ตำบลศรีวิเชียร อำเภอน้ำยืน จังหวัดอุบลราชธานี คติพจน์ในการทำงาน ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่น 16 นางสุจิตรา ทิพย์สุข ตำแหน่งครู วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านเก่าขาม บรรจุเข้ารับราชการครูครั้งแรก เมื่อวันที่ 5 เดือนกันยายน พุทธศักราช 2529 ที่โรงเรียนบ้านเก่าขาม ตำบลเก่าขาม อำเภอน้ำยืน จังหวัดอุบลราชธานี คติพจน์ในการทำงาน ทำวันนี้ให้ดีที่สุด 17 นางสาวเพ็ญประภา ถิรโคตร ตำแหน่งครู วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนตชด.บ้านเกษตรสมบูรณ์ บรรจุเข้ารับราชการครูครั้งแรก เมื่อวันที่ 6 เดือนธันวาคม พุทธศักราช 2533 ที่โรงเรียนตชด.บ้านเกษตรสมบูรณ์ อำเภอน้ำยืน จังหวัดอุบลราชธานี คติพจน์ในการทำงาน ภูมิใจในอาชีพครู เชิดชูชาติ ศาสน์ กษัตริย์ 18 นางมลิวรรณ ชินโคตร ตำแหน่งครู วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนน้ำยืน บรรจุเข้ารับราชการครูครั้งแรก เมื่อวันที่ 18 เดือนพฤษภาคม พุทธศักราช 2525 ที่โรงเรียนน้ำยืน อำเภอน้ำยืน จังหวัดอุบลราชธานี คติพจน์ในการทำงาน ขยัน ประหยัด ซื่อสัตย์ และอดทน ทำงานให้มีความสุขทุกวัน 19 นางทิติรัตน์ วโนปะ ตำแหน่งครู วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านยางใหญ่ บรรจุเข้ารับราชการครูครั้งแรก เมื่อวันที่ 1 เดือนกันยายน พุทธศักราช 2531 ที่โรงเรียนบ้านดงกระชู ตำบลยางใหญ่ อำเภอน้ำยืน จังหวัดอุบลราชธานี คติพจน์ในการทำงาน ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่น 20 นางรอนอาภักดิ์ จิตสม ตำแหน่งครู วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนชุมชนบ้านปลาขาว บรรจุเข้ารับราชการครูครั้งแรก เมื่อวันที่ 2 เดือนมกราคม พุทธศักราช 2529 ที่โรงเรียนศิษย์เก่าวังหลังวัฒนา อำเภอน้ำขุ่น จังหวัดอุบลราชธานี คติพจน์ในการทำงาน ทำทุกวันให้ดีที่สุด และสุดท้าย นายทวนชัย พรหมลี ตำแหน่งช่างไฟฟ้าระดับ 4 โรงเรียนบ้านตาโม ปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่งลูกจ้างประจำ เมื่อวันที่ 1 เดือนกรกฎาคม พุทธศักราช 2527 ที่โรงเรียนบ้านตาโม อำเภอน้ำยืน จังหวัดอุบลราชธานี คติพจน์ในการทำงาน คิดดี ทำดี
ที่ก้าวไกล เป็นคนที่ดีให้ได้ นั่นคือรางวัลให้ครู